แพทณปภา อวดวิวกลางไอจีร้อน ชาวเน็ตรีบคอมเมนต์เตือนหวั่นเจอดราม่า ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทางด้านของแพทณปภา ออกมาโพสต์รูปกลางไอจีต้อนรับวันแห่งความโสด แต่ก็ไม่วายเจอเม้นจังๆ หลังอวดซีหลังอวดซีนหน้าอกสุดเซ็กซี่ โสดแล้วแซบกันอีกครั้งสำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถ ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกสนใจกันอยู่ตอนนี้สำหรับทางด้านของแพทณปภา ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยสถานะหัวใจล่าสุด แบบไม่มีกั๊กหลังได้แยกทางเลิกลากับหนุ่มตำรวจนายณภัทรพร้อมกับใส่แคปชั่นโสดกันอย่างเต็มๆ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ทางด้านของแพทณปภาก็ได้ออกมาเปิดภาพอวดซีนเซ็กซี่ หลังเดินทางไปพักผ่อนที่ทะเล พร้อมกับอวดความแซ่บแบบไม่มีแผ่ว ทำเอาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เข้ามากระหน่ำไลค์กันอย่างคึกคัก ขณะเดียวกัน ด้านแพทณปภา ก็ได้ออกมาโพสต์รูปสุดหวิว พร้อมเห็นหน้าอกกันไปพลางๆ ด้วยแคปชั่นว่า เช้าวันอาทิตย์ไม่ต้องคิดอยู่ต่อเลย หมดเวลาสนุกละ ทันใดนั้นเองก็ได้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างทันที ด้วยความเห็นห่วงหลัง แพทณปภาอวดซีนหวานกันแบบเต็มๆว่า ปิดหน่อยแม่แพทเป็นห่วง กลัวโดนวิจารณ์ไม่ดี พร้อมกับสติกเกอร์รูปหัวใจสีแดงรัวๆ สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ